มนทินอาร์ททีมก๊อบกลับมาเอ็กกัปตันแปะเอาชนะปดโอ้หุ่ยอ้นเก็บไม่อยู่ครับยิงตามน้ำเข้ามาจากอ้นช่างเม็กประตูจากซอจอนิบาลมุฟฟามฝากต่อจากใบยังไม่แจกครับฝากมาตรงกลางให้พผิกแล้วต่อปดสมซ่างโอ้โหผู้ตัดสิ่งยโยกปดสมทนไปไม่ได้ตัดขึ้นมาครับเอาครับแดนนาขึ้นมาครับนาเดีย จอมยิงไกลเปลี่ยนเกมไปที่อเล็กดูดบอลละยยาวขึ้นไปเทิร์นต้อมติดเซฟลิงโบอยายยาวขึ้นมาให้ว,วอลเ,เวสโคเชนเดียนพาบอสซันตา้าตอกเพิ่มขึ้นวอลเวสสมซามาจังหวะนี้เล่นต่อไปได้เปียบวอลเวสเว็บลุกขึ้นมาเอาฟาวยิงเบอร์หนึ่ไบเลยทีเดียวโอเครับเอาครับโยกกาบายิงย,ย่อยเล่นงานเสาแรกโยอย้ยไสอิวเทิร์น บอลลอยบอลยิงเ <fin anta> <ots> <Me. S 2> ป็นรับกลางมาทุ่ยาวมาที่สาอิ่วแปะไปทางให้อเล็กอย่างเด็ดพอพงฝั่งแล้วยิงไม่มีปัญหาติดติดซอนพันชันติดซ้อนเจวังเจวังโมาสาอิ่วเดินหน้าเดินหน้าทอาดวลสายอิ่วให้อเล็กเกี่ยวหมุนเขย่โทษโยกกันนะครับโยกบอดติดไทพัฒน์แประชาเบียดอเล็กเล่นโต้คอนอเล็กโอ้โโหอ้ซับล็อกขึ้นสาอิ่ว เขียวยิงติดบล็อกตาอคือมัจฉาเบี้ยครับอาพัดเดินมาครับผูบินผูบินไท่านจากกากหมาเปิดจังหวะนี้ดิสอพันจอนออนเรียบโยสุดินปลาบปลางิวแทงสามเหลี่ยมบูมจูเนียบูมทอนทนบูมจูเนียยังไม่บอยครับเอามาะกาศหมาครับที่เบอร์เจ็ดกาก้าจากสุดินปลาบปลางกาก้ากากาโย้อนเอียวเกี้ยวยึดเติม ยี่โคบงอ้อยป้อมปีแบเรียบร้อยขอ้พี่ครับนอมจากพนจ้าุนลุนครับแค่โทษไฮไซ้ายอิ๋วยกป้อโอ้โหมาภูมินแตะและแวะ้วแหวกอ้อยแหวกไม่ผ่านครับอยากชมได้เอาตัดได้ภูมินยกยกยิงเรียบร้อยยังไปไม่ได้ฟังต่ออเล็กยุกยุกยุก ยกยกฮ้ขึ้นโอยบอลสามเก็บให้กับกางมาบอลสามฟาดีสอนติมดีสอนพันยันปั้จากเซมิคโมบาเวบอลสามปั้ตีกระเพียงเอาเลทีแล้วยกทีแล้วยกแวกเทินแวกขึ้นมาที่น้ เฮ้ยสามเดียโมัมซำโยกโยกโยกเจอเบนเทนโยกเจอเบนเทนโยกเจอเทนยิงเด้งจัวรช้าเปลี่ยนแกตงกางต้อมยิงเรียบ้อยใส่ไปเจ็ดดาเลยครับชี้ทุกความมันภูมินก่ทัพให้บอลซมแปะผูมินลุเยิงเรียบ้อย สอดเดุนมาเป็นฟาวส์ใสอีกไปแล้วครับแหวกตะลุยใส่ยืมเปิดเกี่ยวยิงออกไปแล้วครับโอ้โหงตัดย้ำตะลุยให้ดีครับบอลเลยโลยโค้งไม่ได้บอลตกพื้นเดินครับบาซัมเจอดาเบเล่เบียร์ดาเบเล่ยกเยายวยาออกมาทางฝั่งขวาวัดความเร็วครับวัดความเร็วมาแล้วสอดเจดุนบอลป็นฟาวส์ดุดบอลลงพื้นยิงยับแทงตอมาไปเอิบเป็นเพนเปิ เอาครับแกได้ถิดครับภูมินบอลออกซ้ายวนคมเร็วอ้นเจ้าแม็กควงศักย์โยนย่อเยาติดโค้งใส่อิ๋วภาคไหนประมาณต้องพาไทยเคลียร์บอมสวิตทุ่มภูมินออกรับของทิ้งครับสวิตโยนย่กยขมืออ้นเจ้าแม็กควงให้อเล็กมาแล้วอเล็กมาแล้วยิงติดบล็อตันบัตแประชาติด Hải Bắc Trần Hưng Yeah Nhà tuyệt vô cho nè Ở vòng kẹo khác okay. Sở viết bài vô là chơi bò, Alex Lột đâu Liên lột Lột đâu Vào say yếu YÊN Yo Bài mới đã chờ tên đây bằng hơn Bản thương gặp khóng Xóa cho đường bằng vật ác Trang sụp thái Trang Em có thay với chồng

ไปคาร์วัลโฮนจังเบลถงทีมายิงได้ป้องรีบ้อยโอหเป็นว่าครับสอจะดินบาหมดความครับก็พิกนรกแตกจริงๆครับไล่เสม,เมอและสุดท้ายยิงโทษดถึงดีกาซัตเต็นเดชครับปรากฏว่าจบเกมครับชนะด้วยสกอร์รวมครับ6ประตูต่อ5 เสียงตบมือดังๆคขับกับทีมงานจากมาครับเอ๊ะกับตป็นได้ด้วยครับขอบคุณนักเตะทุกท่านครับ